รู้ยังเปิดซิมใหม่ AIS One Two Call ยิ่งอยู่ยิ่งใช้ยิ่งได้
วิลิสมาราวิลิสมารารันนะจารันนะจาและเราสักครั้งเลย
โอ้โห ทุกคนมันวิลิศมาหราเลิศมากเลยอะทำไมอะเหรอ ก็แค่เปิดซิมใหม่หรือย้ายค่ายมา AIS One Two Call 5G แล้วใช้เพียง 100 บาทได้แลกเน็ตฟรี ๆ สูงสุดรวม 10 กิก ที่สำคัญพอเปิดซิมปุ๊บ ดาวน์โหลดแอป My AIS ปั๊บ หลังจากนั้นเปิดเข้าแอปก็จะสมัคร AIS Point ให้อัตโนมัติ สมัครเรียบร้อยก็รับเลย AIS Point 10 คะแนน ไว้ใช้แลกความพิเศษต่างๆ ได้มากมาย ต่อจากนั้นเราก็แค่ใช้งานต่างๆ จะโทร จะแชท หรือซื้อแพ็คเสริมก็ได้หมดเลย เพียงเดือนละ 100 บาท พอใช้ครบก็จะได้รับ AIS Point 4 คะแนน เอาไว้ใช้แลกแพ็คเน็ต รวมสูงสุด 10 กิก วิริศมาหราสุดๆ แลกได้ผ่านทางแอป My AIS สะดวกมาก ขั้นตอนการแลกเน็ตก็ง่ายๆ พอใช้ครบ 100 บาท ก็จะได้รับ SMS ข้อความแจ้งรับสิทธิ์ กดลิงก์เพื่อรับสิทธิ์ผ่านข้อความนี้ได้เลย แล้วกดปุ่มรับสิทธิ์ รีบย้ายค่ายหรือไปเปิดซิมเติมเงินใหม่กันเลยทุกคน
วิลิสมาราวิลิสมารารันนะจารันนะจาและเราสักครั้งเลย
เลิศมาก ยิ่งอยู่ ยิ่งใช้ ยิ่งได้